สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็ เป็นบริเวณ ย่านรถไฟของ ปาดังเบซาร์นะครับ อยู่ที่ปาดังเบซาร์ฝั่งไทยนะครับไม่ใช่ปาดังเบซาร์ฝั่งมาเล นี่ก็มี ขบวนรถตู้สินค้านะครับจอดอยู่ นี่ไว้สำหรับบรรทุกสินค้านะครับ ตัวสถานีอยู่ด้านไหนเนี่ย แต่เห็นเขากำลังมีสร้างสถานีใหม่อยู่นะครับ ผมก็ไม่ทราบครับผมเพิ่งเคยมาที่นี่นะฮะ นี่ครับ ด้านนู้นเหมือนเป็นโซนคอนเทนเนอร์นะครับ นี่เป็นถนนปองผลซอยหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวสถานีอยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องถาม หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ตารางรถ จะมีขึ้นกี่โมงยังไงนะครับเดี๋ยวผมต้องถามคนแถวนี้ดูครับ